อืม เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม
บอก
Rov แล้วก็ ตาที่หกซึ่งแพ้มาห้าตาแล้ว
ออกทุกเกมนะ
ทีมก็หัวร้อน ทีมก็หัวร้อนกันแล้ว
หรือว่าได้ตกมา
แบตก็จะหมด
เป็นลมครับ
เอมิลี่ฟาร์มเด้อซูเด้อ ปักแรดออฟเด้อ
เกม
บักแรดออฟ
เออ
เออว่ะเฮ้ยแรดลง
เฮ้ยแรดลม
แรดลงโอ้
ก็บอกเงินไป
ไอ้นงนงเอ็งเอ็งอย่างเดี๋ยวนี้
บอกโอ้ ไอ้ไผ่ป่าวะ
<laughs>
เอ้าไอ้เหี้ยกูตีคนนี้ต่อ
หา
มีหน้าแมงแห้งอะไรอย่างเงี้ย โบเบงโบเบง ตีแห้ง
มีป้องกันเวทได้
ตีตีซ้อยอยู่บนนี้
เอ้ยปลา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 เฮาปลาเฮา
มันจะมากันป่าอย่างนี้ ฮัลโหล my friend
เอ้ย บักฮาแลด กลับก่อนเด้อเฮา
อ้วกอ้วกอ้วกนี่ เม่น
อันแหละตีมัน
ทำมันไม่เฮ้ย
อย่าว่านั่นมันขาด
สี่ สี่สี่วิ
อย่าว่านั่นมันขาดนะ
เฮ้ยผม
ดำพอเลยดำกูเอง
ได้ได้ได้
อันนี้อเมรี่มาเหรอ
มึงมายังดำ
มาช่วยมึง ช่วยยืมลืม
กันกันกันได้อยู่ มาได้
ทื่อแหละ
ตาย ตาย
บุกินเบิดเหรอ
กูจะแตกมันแล้วได้ดำนะนำไปกูกินเบิด ไอ้บอกกูเรียกกินเอง
ไม่บอกกูเซ็นซื้อไว้บอก
มังกรมังกรน้อยมังกรน้อย กินเบิดมีใครดอกมีแต่กู
นำสิครับ
เอาดิมึงก็เข้าดิเฮ้ยกูท่ายังวะ
โอ้ย
เชียร์เชียร์
กูเพิ่งมาถึง
เฮ้ยบ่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 มาเล่น
อ้าวบ่ฮอด
น้ำบัวมักเจ้าได้เนาะ
ได้
เพื่อนกินต่อเรา มันมีมันไหนได้
แล้ว มาแล้ว
เออเข้ากับเข้าเอออย่าเพิ่งออกมาเฮ้ยอย่าเพิ่งออกมา
มามามา
เอาเมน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  อีมิลี่อีมิลี่
สวยสวยเฮ้ยตีดำ
ที่ยังไม่มี
เฮ้ย กูได้ตีแล้ว กูได้ตีแล้ว
เตะตายปุ๊บหนึ่งแล้ว
โอ้ย
เวลสี่
ทีมเฮาก็ตายนำกัน
เวลสี่นะบอกเลย
โอ้โหมึงเบิก เวทโอ้หนัก
อืม
โอ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ไปแจกเองฮะ เด้มันเอาป้อมได้แล้ว
ใครเล่นแครี่มันคือกาก เอาเอาตายสู้สู้สู้มึงสงสารแครี่มึงอยู่ เอาไปเอาไปเอาไปสักคนเอาไปสักคนเกิด
เอาแรดเอาแรดเอาเชียนแรดเอาแรดให้กูไหม
โอ้กูบ่ฮอดบ่ฮอดมัน
มาดิเติมดู
โอ้ยกู ปานกูแล่นฮอด
ไอ้
กูอยู่บักไกล
โอ้เราไปแจกลาย
<laughs> กูกระโดดกำแพงคือมึงบ่ได้นะ
เอานะดิ
อ้าบ่ฮอดสั้นสกิลกูสั้น
ฮอตฮอตฮอต เดินทางเดียว
เอาเอา
แหม มาหน้าก็หน่อยแท้เนาะ
กันอยู่กับมันนั่นแหละ
ขอโทษขอโทษ
กันสู้สองคน
กูว่าขอเลือดซื่อๆจริง
อ่า
โอ้โหตั้งหลายตัว
โอ้กูไปใส่ใส่
จบสอง
โอ้
กันหนากูถอยเลยถอยเลยครับถอยเลยครับทุกคน
กูถอยแล้วบ่อยู่แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
มาแล้วก็ตายโยกกับป้อม
ผมแตกอีก
บ่แตกบ่แตกบ่ได้ผมบ่ได้
นี่ป้อมล่างเฮานี่แตก
อยู่กับป้า
ตาสุดท้ายแล้วแบตกูหมด
ทางนี้ก็ได้
เข้าไม่รู้นะหัวขาดยากยังเข้า
ไอ้เหี้ย
อ่ากูยางซาเถอะวะ
สวยสวยสวยต่อไปต่อไป
เอากลางนี่
เออโอเคโอเคโอเค
ได้มันอยู่บ่ บ่ได้เหรอ
เออจะได้กลางอยู่
ไอ้นี่นะสงสาร
เข้าเลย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแม่งซุกคือพวกเข้ามาจะเถื่อนี่
คลิปตัวเดียวนะ
กดเลยกูไปกดสองเทื่อไอ้เหี้ยเข้าไปเลย
ตาตาบินตาตาบิน ถอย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 บ่ได้บ่ได้
ไปบนนะ
ไปบ่ได้ มาแล้วมาดักแล้วมาดักแล้ว เอาได้เอาได้เอาได้
มันมันมันสีอติ มันสีอติฟิกเกอร์วะเนี่ย
โอ้ยแม่งขับนี้
โอ้สวย สวย เออ อย่า
ยังวะ
ถอยเลยถอยเลย
ได้สองตัวนี่
แม่งกูออกแค่บนท่านเมื่อกี้นี้ เฮ้ยแตกอีกแล้วปอมกู
เคลียร์เล่นบนให้แน่
โอเคเล่นบนด้วย
สตาร์เวอร์สตรีมมาทันเป็นได
โอ้ขาด
อะไรได้ฟันได้เลือดมาบดิ ได้เลือดมาดิ
อันนี้จริงหัวขาดมันเล่นเร็วที่สุดอยู่เลย แต่มาเครียดเล่นแม่งโคตรเล่นซ่าเลย
<laughs> เอาคือโบเคลียร์ให้
วิ่งเล่นไป
โอ้ ป้อมกับคลิปกูว่าป้อมมันดีกว่าเดี๋ยวกู
เออไอ้เหี้ย
ตาย เหนื่อยใจ
โอ้ยดีก็ยังไม่ตีเขา
เอาแม่งเลยนะเล่นบนมีใครอยู่
ปล่อยแตกรถแตกแล้วแหละ
เอาเยอะเลยวะ
กูก็กำลังมากำลังมาแต่กูโคตรย่างซ่าเลยตอนนี้
มาดิ
เอาปะ
ยิงกูสักนัดดิยิงยิงดิ
กูยิงฟิกเกอร์ไปสตันหนึ่ง
กูไปกลางดีกว่า
ไม่ไม่เอาไม่เอา
อ้ายลุดกับบอก จะได้ไปลาด ไปกลางกัน แหมกูเดินซ่าก็ออกรองเท้าเล่นเร็วสุดวะ
สตันสตัน
สตันหลับเรื่องชีวิตกู
กูเคลียร์กลางนี่แหละ ไปเลยสุ
มึงสงสารกูบ้างเหรอ
Surprise, motherfucker.
อ่า อ่า อ่า
ความสนกัน
กูคาดจะเบิ่งป้อม
กูซอยเขา
ระวังเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าไป กูขึ้นอยู่แล้ว
มึงเอามาจ้าอยู่
โอ้ยเฮีย
อมตะแต่ตอนอยู่ตอนลงเหรอ
หลอดกู
เด้มีนานะ
เตี้ยตัวใดเตี้ยตัวใดมา
ตันแล้วเพื่อนกูตันแล้ว
เตี้ยยืนไปเตี้ยเตี้ยยืนไปเตี้ยเตี้ยกลางกลางไป
สีดำ
กูแล้ว
ป้อมป้อมถึกถึกยิงนัดเดียวก็แตก เอ้หมูมันมาซ่อนถอยก่อนถอยก่อน
เพื่อนก็ โอ้ก็ตาย
ไปช่วยใช่ไหม
กูก็ถอย
โอ้
จักกูสิเอายังก่อนตอนนี้
ใครจะไปออกได้วะ
แม่
พอพอพอจะบวกอะไรเลย
ไอ้กูเลื่อยเลื่อยเลื่อยกว่าฟ้าอีกเลยกู
จักว่ะ
เออ
กูอยากได้ป้อมมากกว่าคนในตอนนี้
เออแล้วกูเนี่ย
ว่าทางไหน
เออหาแยกกันป้อมตัว อย่ามายุ่งกับกูแล้วกัน สามสี่โอ้ยเยอะ
โอ้โหพัดลมอย่าง อย่างแรง
เฮ้ยมันไหลมากูวะ ตัว
มึงไปมึงไปไหนก็ไป
โอ้ย เข้ามายังบอกนี้
โอ้เดี๋ยวนะ
ตัวไปไปทำมา
โอ้
โอ้ย หายมาตี เล่นกูเล่นหกตากูแพ้หกตาเลยวะ
แบกเหรอ
ตายแน่ๆอีก
สักตัวได้
ตายมาตายมาเอากูตีคิดติดตัว
เอามันนั่นแหละบอกโอเข่าเห็นแล้วนะ
ตามมาอยู่เลย
เพื่อนตามอยู่
เออเออเออไป
โอ้ยกูสู้มาสิแม่
ยิง
ไปเพื่อน
โดดมาเต้โดด
ไป
เขาบ่ไหวก็ถอยเด้อ
ถอยมาถอยก่อน
แม่นขโมยก็ถอยเด้อ
ไปเย้
โอ้ยแม่
บักเกตอีกแล้วบักเกตอีกแล้ว
<laughs>
บักเกตอีกแล้วบักเกตอีกแล้ว โอ้ใช่ครับกูมีแจกขนาดเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
มันเล่นมาได้เนาะ
อ๋อยันป้อมอีกแล้ว
เตรียมเกิดอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดูเฮ้ย
ไวโอเลตไวโอเลต
โอ้โห
อ่าพาเข้าแท้ คล้องไปสู่เขาได้นะ
โอ้เอาแล้วโอ้
ลากกันเอาสู้สู้สู้
เฮ้ยกูดูเลือดโอ้ดูเลือด
เฮ้ยเฮ้ยสวยเลย
โอ้กูดูเลือดโอ้โอ้กูดูเลือดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลางเข้ากลางเข้าเฮ้ยมันดูเลือดอีหลีว่ะเฮ้ยแม่ง โอ้ดูจังเยอะเลยเนี่ย มาตีป้อมนี่ตีป้อมนี่เร็ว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 
เฮ้ยกูกู
แล้ว มาเล่นมาเล่น
โอ้บอกขาด
มันดึงเงินมันจะเห็นได้
เฮ้ยจะตันยิบจะตันยิบ
ได้ได้เอาป้อมไปเอาป้อมไป ได้ได้ได้
หมายจบเลยบ่ได้เหรอ
ได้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 
ถอยถอยถอยได้
เฮ้ยเอาเลยดิ
เอาเอาเน็ตกูเน็ตกูถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยถอย
เออเอาเอาเอามาเป็นตายแล้วนะ
ถอยถอยบัดนี้ครับบ่อยู่แล้ว
กูหัวสู้
เอ้ย damage กูมาเหรอ เอาแล้วบ่
สวยเด้ ไปแล้วกูกูไป
ไปเลยไปเลยตีเลย
อ่ากูต้องออกรองเท้าแล่นเร็วแม่นบ่วะ
ป้อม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 
บินแล้วบินแล้ว
บินบิน
โอ้กูสิตาย
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูถอยแล้ว กูบ่อยู่แล้ว
ถอยถอย
เอมิลี่มันสิมาฆ่ากู
ได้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 ลงได้ลงได้
วิ่ง
ถอยถอย
ไปไปสู้สู้ไปไป
อ่า อ่า
ได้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  เฮ้ย ได้แล้วได้แม่งบ่ได้ว่ะได้เกิดอ่ะ อาทิตย์ดีอาทิตย์ดี
ดีป้อมดีป้อมป้อม
เออ หายก่อนคลิปเฮีย
ถอยก่อน
ไปไปไปเฮ้ยไปไปไป
ถอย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 
โอ้ยทัน ทันกระบอก
เฮ้ยได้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 เอ็มลี่เอ็มลี่เอ็มลี่มากูได้มากูซับกูแน่ซับกูแน่ซับกูแน่
เออ
โอ้โหมันมาดันแบบนี้
อ๋อ
เฮ้ยกันบ้านกันบ้าน
กับหัวใส่สัน
แองแพ้ กูว่าน่ะไปนำเลยโอ้
เรียกครับเรียก
โอ้
ถอยหลัง
กูกายภาพนะ
สวยสวย
พุ่งไปพุ่งไป
เอา
แค่นี้เด้อแค่นี้นะ
เอ้ยเรียบร้อย สกิลบ่มีเหรอ
สวยสวยคลิปกลางนี่แต่ไม่เสีย
<laughs> แพ้
จากกัน
<laughs>